เจ๊คะหิวข้าวหรือยังพี่เตรียมกับข้าวไว้ให้แล้วไปกินข้าวเลยไปเดี๋ยวพี่เฝ้าให้
วิขอบคุณนะคะพี่พรนิวโชคดีมากเลยที่มีพี่พรเป็นพนักงานน่ะ
ค่ะ
อยู่กับนิวมาสิบกว่าปีแล้วอ่ะอย่าไปไหนนะ
ค่ะเจ๊ดีแล้วก็น่ารักขนาดนี้พี่จะไปไหนได้ล่ะ ฉันไม่มีที่ไปเฉยๆหรอกแกขนาดนี้แล้วใครจะรับฉัน เจ๊คะพี่ว่าพี่อยากมีร้านขายเสื้อผ้าเล็กๆเป็นของตัวเอง
ฮะพี่พรจะไปจากเจ๊เหรอ
พี่ก็แก่แล้วค่ะทำงานก็จะไม่ไหวแล้วอนาคตบั้นปลายชีวิตจะเป็นไงยังไม่รู้เลย
เออก็จริงนะใครจะทำงานไปจนแก่
แต่พี่ก็ไม่รู้จะทำยังไงดีนะเงินทุนก็ไม่มีเงินเก็บก็ไม่มี
เอาอย่างนี้ไหมคะเดี๋ยวเจ๊จะลงทุนเปิดร้านให้พี่พรก่อน
อุ๊ยเกรงใจจังเลยค่ะเจ๊
พี่พรอยู่กับเจ๊มานานเป็นสิบปีเจ๊รักพี่พรเหมือนคนในครอบครัวค่ะ
ไม่คิดไม่ฝันเลยว่าฉันจะมีร้านเสื้อผ้าเป็นของตัวเองฉันนี่ก็เก่งเหมือนกันนะภูมิใจในตัวเองจริงๆ
ตั้งแต่แม่ป่วยก็แทบจะไม่ได้นอนเลยหน้าก็โทรมมาก Baby Bright Mask Hydrogel แผ่นมาร์กหน้าสูตรเข้มข้นช่วยฟื้นฟูผิวให้เต่งตึงกระจ่างใสเราต้องเอาไปมาร์กแล้วแหละ ตั้งแต่แม่ป่วยก็ต้องไปเฝ้าแม่ที่โรงพยาบาลทุกวันร้านก็ไม่ได้เปิดมาหลายเดือนแล้วเงินก็แทบจะไม่มีอยู่แล้ว พี่พร
เจ๊นิว
โอ้โห พี่พรขยายร้านใหญ่โตขึ้นมากเลยนะคะ
จ้ะ
วันนี้นิวมีเรื่องอยากจะรบกวนพี่พรหน่อยนะคะ
รบกวนได้แต่ไม่มากนะคะ
พอดีตอนนี้คุณแม่ป่วยหนักแล้วก็ไม่ได้เปิดร้านขายของมาหลายเดือนแล้วเจต้องการใช้เงินค่ะเงินที่เจให้พี่พรยืมมาลงทุนเปิดร้านนะคะพี่พรพอจะมีคืนให้เจสักครึ่งไหมคะ
ขายของได้กำไรมาก็ขยายร้านออกต่อไปเรื่อยๆไม่มีหรอกค่ะเจ๊ไปหาที่อื่นเถอะ
มะเหมี่ยวเป็นไงบ้างเมื่อวานไปเที่ยวบ้านเราสนุกไหม
สนุกมากบ้านเธอดูหรูหราดีเนาะ
งั้นวันหยุดหน้าเปลี่ยนไปเที่ยวบ้านเธอดีไหม
เออจะไปบ้านฉันเหรอ พอดีว่าพ่อกับแม่เราไปต่างประเทศไม่รู้ว่าจะกลับวันไหน
งั้นรอพ่อแม่เธอมาก่อนก็ได้เนาะ
แม่พรมะเหมี่ยวอยู่ไหม
อ้าวชมพู่มาเหมียวไปทำงานอยู่ในเมืองเนี่ยลูกเป็นปีแล้วยังไม่ได้กลับมาบ้านเลย
โห เป็นปีเลยเหรอแม่ งั้นปะเดี๋ยวหนูพาไปหามะเหมียว
จอดจอดจอดชมพู่จอดจอดนี่ไงร้านนี่ไง
แม่แน่ใจนะร้านนี้แน่นะ
ใช่ใช่แม่เคยโทรคุยกับมะเหมียวอยู่มะเหมียวบอกว่าร้านสีชมพูเนี่ยชื่อร้านอันนา
ไปแม่ไป
เดี๋ยวลูก มันดูหรูหราไปแม่ไม่กล้าเข้าไปหรอก
มะเหมี่ยวยายแก่คนนั้นเป็นใครมายืนน้ำด้อมมองๆอยู่หน้าร้านน่ะท่าทางดูมีพิรุธจะมาขโมยของหรือเปล่า
น้ำพริก เธอไปบอกเขาสิ อยู่ที่นี่ไม่มีของคนแก่ขายหรอก เธอไปไล่เขาออกไปเลยไป
ยายจะเอาอะไรจ๊ะที่นี่เป็นร้านเครื่องสำอางไม่มีหมากพลูขายหรอกจ้า
ยายจะมาหาลูกสาวน่ะ
ที่นี่ไม่มีลูกสาวยายหรอกแก่แล้วหลงลืมไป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 
อ้าวมะเหมียวเดินตามหาตั้งนาน
อ้าวชมพู่เธอมาได้ยังไง
ฉันก็พาแม่มาหาเธอแล้วแหละเห็นแม่บอกว่าเธอก็ไม่กลับบ้านเป็นปีแล้ว
ชมพู่เธอพาแม่กลับบ้านไปก่อนนะ
ทำไมเหรอมะเหมียวแม่อุตส่าห์มาหาเธอเลยนะ
ที่นี่เขาไม่ให้ญาติมาหาเธอพาแม่กลับไปก่อนเธอพาแม่กลับไปก่อนนะเดี๋ยวฉันตามไปหาที่บ้าน
เออเออก็ได้
เป็นยังไงบ้างชมพู่เห็นมะเหมียวไหม
ป้าป้าเมียกลับไปก่อนเดี๋ยวมะเหมียวจะตามไปหาที่บ้าน
ทำไมล่ะ
เขาไม่ให้ญาติมาหาเดี๋ยวมะเหมียวจะโดนไล่ออกปะ
ไปไป
เกือบไปละ
ฮัลโหล ร้านนานาสอบนี่เหรอที่เป็นร้านสีชมพูนี่ใช่ไหมครับครับ
พี่นิวพี่นิวดูผู้ชายคนนั้นสิสกปรกมากเลย
สวัสดีครับมีครีมกันแดดไหมครับ
อยู่ทางนั้นเลยค่ะ
แล้วมันตัวไหนแล้วเนี่ย
พี่นิวดูสิสภาพแบบเนี้ยคงมาซื้อครีมซองละยี่สิบบาทแน่เลย
แม่ค้าครับหาครีมช่วยผมได้ไหมครับ
ค่ะ หาครีมตัวไหนอยู่คะ
เป็นกันแดดหลอดสีม่วงครับ
อ๋อ ตัวนี้หรือเปล่ากันแดดดีเซ่ไดฟูกุ
แต่ผมอยากได้แบบหลอดมีไหมครับ
มีแต่แบบหลอดนะสองร้อยกว่าบาทเลยนะตังพอจ่ายเหรอ
เอาแบบหลอดสามหลอดครับ
ที่นี่ไม่ใช่ร้านของเล่นนะแต่งตัวก็ซกมกมอซอมาสั่งกระแดดสามหลอดตลก
ใช่สภาพแบบนี้คงไม่มีปัญญาจ่ายหรอก
พี่รักแบบนี้นะใช่ไหม
พี่นิวพี่นิวเขาใช้ ไอโฟน สิบหก Pro Max เลยนะ
เปลี่ยนเป็นหกหลอดเลยใช่ไหมโอเคครับ
พี่สภาพแบบนี้ไม่ได้เป็นคนสวนเหรอ
ผมเป็นคนสวนครับแต่เป็นเจ้าของสวนทุเรียนครับ
นี่ค่ะนี่ค่ะกันแดดไดฟุกุเอาหกหลอดใช่ไหมคะต้องขอโทษด้วยนะคะขอโทษจริงๆนะคะนี่ค่ะ
ไม่เป็นไรคนหล่อให้อภัย
เหลืออยู่ในบัญชีสองล้านฝากเข้าไปหมดนี่เลย
แม่ค้าชุดนี้เท่าไหร่คะ
โอ้ยไปก็มีติดอยู่สองเก้าเก้าชุดนั้นน่ะสองเก้าเก้า
ลองได้ไหมคะ
โอ้ยจะทำอะไรก็ทำไปเถอะไปจะทำอะไรก็ทำไป
อุ้ยสวยมากเหมาะกับใส่ไปทะเลเลยแม่ค้าชุดนี้สวยมากเลยลดได้ไหม
เฮ้ยวุ่นวายว่ะคนยิ่งหัวเสียอยู่จะใส่ไปไหนก็ไปเลยไปเอาไปเลย
สองเก้าเก้าให้เลยเหรอคะ
เออเอาไปเลยไปจะไปไหนก็ไปอย่ามากวนโอ้ย เฮ้ยสองล้านฉันเฮ้ยสองล้านของฉันตายแล้วตายแล้ว
งั้นไปแล้วนะคะ
อะไรวะ สองล้านหมดเกลี้ยงเลย
เจพร
ฮะคุณนายนก
ที่นัดกันไว้ว่ายังไงวันนี้วันสุดท้ายแล้วนะ
เออคุณนายคะขอเวลาอีกนิดนึงได้ไหมคะ
หยุดเก็บของแล้วก็ออกจากร้านนี้ไป
ขอบพระคุณสำหรับ หนึ่งพัน ออเดอร์ค่ะเดี๋ยวเจ๊จะรีบจัดส่งให้พรุ่งนี้เลยนะคะ
เจนิวสวัสดีค่ะ
พี่พร
ร้านพี่เจ๊งแล้ว ตอนนี้พี่ไม่มีเงินแล้วก็ไม่มีงานทำขอกลับมาทำงานกับเจ๊ได้ไหม นะคะเจ๊ช่วยพี่หน่อยนะคะพี่แก่แล้วไม่รู้จะไปสมัครงานที่ไหนสงสารพี่เถอะนะคะ
พี่พรเคยทำงานกับนิวมานานและนิวก็รักและหวังดีกับพี่พรมาก แต่สำหรับตอนนี้มันไม่ใช่แล้วค่ะ ในวันที่นิวลำบากแล้วไปขอความช่วยเหลือพี่พรไม่มองนิวแม้แต่นิดเดียวนิวจำวันนั้นได้ดีค่ะ
พี่ขอโทษพี่ขอโทษจริงๆค่ะพี่ไม่ได้ตั้งใจค่ะ
เชิญค่ะคนจะทำมาหากินไม่อยากเสียเวลาฟัง
ฉันจะทำยังไงดีบ้านก็ไม่มีเงินก็ไม่มี ครูภาษาอังกฤษเพิ่งเกิดเมื่อวานนี้จะมาสู้คนที่อาบน้ำร้อนมาก่อนฉันได้ยังไง
ใช่ค่ะคุณครู
ครูภาษาไทยโบราณจะมาสู้ครูภาษาอังกฤษไฟแรงอย่างฉันได้ยังไง
เราชนะขาดลอยแน่ค่ะ teacher
ว้าว
พร้อมกันหรือยังครับ
พร้อมค่ะคุณมิทีน
ใครชนะเกมนี้จะมาเป็นคู่ซ้อมกับผมนะครับ พร้อมแล้วเข้าสนามเลยนะครับ
เสร็จฉันแน่
ครูพรสู้สู้
เก่งมากครับครูพร
ฉันจะต้องได้ตีแบดกับครูมิทีน
อุ๊ย
ขอเวลานอกแป๊บหนึ่งนะคะ
Teacher วันนี้เป็นอะไรคะ
ก็วันนี้มันร้อนมันอึดอัด
รออยู่นะคะคุณนิวซี่ฟิว
พร้อมค่ะ
คนที่ได้ตีเบ็ดกับครูมิทีนต้องเป็นฉัน
ครูพรชนะครับ
เย้ครูพรวันนี้ครูพรเก่งมากเลยค่ะชนะแล้ว
ฉันบอกแล้วว่าฉันอาบน้ำร้อนมาก่อน
วันนี้ teacher เป็นอะไรคะ
มันเหนียวมันอึดอัดไม่สบายตัว
ครูนิวซี่วันนี้เห็นยุกยิกยุกยิกเป็นอะไรคะ อ๋อรู้แล้ว น้ำยาอนามัยมิทีนสูตรเย็นอ่ะฉันให้ นี่แหละเคล็ดลับความสดชื่นของฉันฉันถึงได้ชนะในวันนี้ไง
อืม ขวดนี้สำหรับวัยทีนอย่างเราใช้แล้วสบายตัว ไปก่อนนะ
ครูพรรับให้ได้นะครับ
สดชื่นค่ะ
เก่งมากเลยครับครูพร
ค่ะ
เออครับอันตื่นมากินข้าวเลยครับครูซื้อข้าวมาให้
ก็ไม่หิว
พ่อครับพ่อไม่ได้กินข้าวมาหลายวันแล้วนะครับ
อาคังไปหาอาบน้ำไปลูกไปเดี๋ยวครูจัดการเอง คุณพ่อคะไม่หิวก็ต้องกินค่ะทำเพื่อลูกนะมาค่ะเดี๋ยวคุณครูป้อน
คุณครูทำอะไรครับ
ครูจะเก็บห้องให้หน่ะเห็นมันรกมากเกินไป
ทำไมคุณครูใจดีจังครับ
เดี๋ยววันนี้นอนที่นอนสบายๆนะเดี๋ยวครูทำให้ คุณพ่อคะ เสียใจได้แต่อย่านานนะคะ ต้องเข้มแข็งเพื่อลูก เดี๋ยวคุณครูกลับก่อนนะคะอาคังครูกลับก่อนนะลูก อาคังกินข้าวหรือยังลูกครูซื้อข้าวมาให้ แล้วพ่อเป็นยังไงบ้างล่ะ
ดีขึ้นแล้วครับคุณครู
วันนี้มันหยุดเดี๋ยวครูพาไปเที่ยวห้างไปไหม คุณพ่อไปด้วยกันไหมคะ จะได้คลายเครียด
พ่อไปด้วยกันนะครับ ผมอยากไปนะครับ
เต๋าพาเขาไปเที่ยวห้างบ้างสิ นานแล้วนะที่ตัวเองไม่พาเขาไปไหนเลยอะคุยกับใครน่ะ
อย่ามายุ่ง
เดี๋ยวนี้มีความลับเหรอ เอามาดูเดี๋ยวนี้เลยนะ คุยกับใครเอามาดู
ทำอะไรอ่ะ เฮ้ยเอาคืนมาเดี๋ยวนี้นะ
นี่เธอคุยกับผู้หญิงเหรอ เธอทำแบบนี้ได้ยังไงฮะ เธอทำแบบนี้ได้ยังไง
งี่เง่าน่ารำคาญ
เธอรู้ไหมว่าเดี๋ยวนี้เธอเปลี่ยนไป
เราก็เป็นคนแบบนี้แหละ เบื่อง่าย
<laughs> สนุกไหมอาคัง
<laughs>
เดี๋ยววันหลังครูพาไปใหม่นะลูก
ขอบคุณนะคุณครูที่ดีกับลูกผมขนาดนี้
อาคังเป็นลูกศิษย์ของฉัน ลูกศิษย์มีปัญหาฉันอยู่เฉยไม่ได้หรอกค่ะ ครูกลับก่อนนะบ๊ายบายอาคัง
พ่อครับผมอยากได้คุณครูเป็นแม่
พูดอะไรอะคัง
ก็คุณครูใจดีนะครับพ่อนะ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 ครับพ่อ
เอาคุณพ่อสวัสดีค่ะ
คุณครูสวัสดีครับ
พอดีเลย ฉันซื้ออันนี้มาฝากอาคัง ฝากไปให้อาคังหน่อยนะคะ
ขอบคุณครับ ครูจะรังเกียจไหมครับถ้าคุณครูเป็นแม่อาคัง
แม่ ยังไงเหรอคะ
ก็มันเป็นแฟนผมเองครับ
อุ๊ย นี่คือวิธีจีบสาวของคุณเหรอคะ ตรงเกิน
ผมเป็นคนพูดที่ไม่ค่อยเก่งนะแต่ผมรักหมดใจนะครับ
เป็นความต้องการของคุณหรือว่าอาคังคะ
ทั้งผมทั้งอาคังครับ
ตกลงก็ได้ค่ะ
โลกมักจะเบี่ยงคนที่ไม่ใช่มาก่อนคนที่ใช่เสมอ
เออแม่ค้าคะ
อะไร
ต้องถอดรองเท้าไหมคะ
อ่านป้ายเลยค่ะ
ป้ายบอกไม่ต้องถอดรองเท้า แม่ค้าคะ แป้งสุริพรตรงไหนคะ
อยู่ตรงนั้นแหละแถวที่สอง
นี่ไงแป้งสุริพรที่ตามหา ราคาดีมากเลย จ่ายตังค่ะแม่ค้า
ร้อยเก้าเก้า
นี่ค่ะ
ไม่มีพอดีหรอเพิ่งเปิดร้านยังเช้าอยู่ไม่มีเงินทอนหรอก
นี่ค่ะ สองร้อย ใส่ถุงให้ด้วยค่ะ
สองร้อยพอดีหนึ่งบาทเป็นค่าถุงอะ ใส่เอง ร้านฉันเปื้อนหมดเลยรองเท้าเปื้อนก็ไม่รู้จักถอด
แม่ค้าซื้อแป้งไปผิดเบอร์น่ะ ขอเปลี่ยนได้ไหมคะ
ตอนซื้อไปแล้วทำไมไม่ดูให้ดีๆร้านนี้ซื้อแล้วไม่รับเปลี่ยนคืนเอาออกไปแล้วทำของฉันแตกหรือเปล่าแล้วทำมาเป็นเปลี่ยนคืน ไปไปไป
อยากได้แป้งสุริพรไปใช้ก็ไม่อยากจะไปซื้อร้านเดิมหรอกแกแม่ค้านั่นด่าเก่ง แต่ร้านนี้ก็ดูหลงเหลงจังเลยของก็น้อยจะมีไหมเนี่ย
สวัสดีค่ะ ลูกค้าอยากได้ตัวไหนเข้ามาดูก่อนได้นะคะ
เออมีแป้งสุริพรไหมคะ
มีค่ะด้านนี้เลยลูกค้ารับเป็นเบอร์ไหนคะ
อยากได้เบอร์ศูนย์สองจ้ะลูก
ได้เลยค่ะ รับอย่างอื่นเพิ่มอีกไหมคะ
อยากได้ครีมกันแดดนะลูก ตัวไหนดีๆจัดมาให้เลย แนะนำให้แม่หน่อยนะ
นี่ค่ะ ขอบคุณมากๆนะคะ โอกาสหน้าเชิญใหม่นะคะ
จ้า ถึงของจะน้อยแต่ก็บริการดี ไปบอกคนอื่นมาซื้อที่นี่ดีกว่า ไม่ต้องไปซื้อร้านยายคนนั้น
นี่คนหายไปไหนหมดทำไมเงียบแบบนี้เนี่ยของไม่ได้ขายมาหลายวันแล้วนี่แล้วฉันจะมีเงินจ่ายค่าน้ำค่าไฟไหมนี่